พบกับเรา ทีมทนายความดรกิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับทนายในทีมดรกิติศักดิ์ทนายวิถีพุทธนะครับผมวันนี้นะครับจะไปให้ความรู้เกี่ยวกับการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของจำเลยครับผม จำเลยนะครับผมเป็นผู้ที่นะครับผมถูกฟ้องต่อศาลว่ากระทำความผิดในทางอาญาถามว่าจำเลย มีสิทธิ์ ที่จะโต้แย้งหรือว่ามีคำสิทธิ์ที่จะโต้โต้แย้งว่า หรือยื่นคำให้การว่าเรานะไม่ได้กระทำความผิดแต่สิ่งนั้นนะครับผมจะมีสิทธิ จะเป็นสิทธิต่อจำเลยและจำเลยจะมีสิทธิและจำเลยก็จำเป็นต้องมีทนายความนะครับผม จำเลยมีสิทธิ์มีทนายความในกรณีที่ที่ยื่นคำร้องขอต่อศาลครับถ้าทนายนะครับผม ขอขออนุญาตครับ ขออภัยนะครับผมถ้าจำเลยนะครับผมไม่มีทนายความนะครับผมจำเลยมีสิทธิ ขอทนายความจากศาลครับในกรณีดังต่อไปนี้ครับผม ตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับในคดีที่มีอัตราโทษประหารชีวิตนะครับผมหรือคดีที่มี หรือนะครับในคดีที่จำเลยนะครับผมมีอายุไม่เกิน สิบแปดปีในวันที่ถูกฟ้องต่อศาลนะครับก่อนพิจารณานะครับผม ให้ศาลนะครับถามจำเลยว่ามีทนายความหรือไม่ ถ้าไม่มีก็ให้ศาลตั้งทนายความให้นะครับผม เอ่อตามวรรคสองนะครับผมในคดีที่มีอัตราโทษจำคุกนะครับก่อนพิจารณานะครับ ให้ศาลนะครับผมถามว่าถามจำเลยว่ามีทนายความหรือไม่ถ้าไม่มีนะครับ และจำเลยต้องการทนายความก็ให้ศาลตั้งให้นะครับผม ให้ศาลครับจ่ายค่ารางวัลและค่าใช้จ่ายแก่ทนายความที่ตั้งตามมาตรานี้โดยคำนึงถึงสภาพแห่งคดีนะครับสภาพภาวะเศรษฐกิจทั้ง นี้นะครับผมตามระเบียบที่คณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมกำหนดโดยความเห็นชอบจากกระทรวงการคลังนะครับผม พอเห็นนี้นะครับผมถ้าไปโทษอาจากวิเคราะห์ให้ฟังได้นะครับผมจาก ว่า ให้เป็นโทษประหารชีวิตนะครับผม หรืออ่ากรณีที่เป็นคนที่บรรลุนิติภาวะนะครับเป็นโทษประหารชีวิตสามารถขอทนายได้ครับผม อ่าแล้วก็ในกรณีที่จำเลยมีอายุไม่เกินสิบแปดปีในวันที่ยื่นฟ้องต่อศาลนะครับผม นะครับผมเป็นหน้าที่ของศาลนะครับผมในการจัดตั้งทนายให้นะครับผม ในกรณีที่มีโทษจำคุกนะครับทนายทนายความนะครับไม่มีทนายความนะครับผม จำเลยต้องการทนายก็ให้ศาลตั้งให้โดยการทำเป็นคำ ในการที่การทำไปคำร้องขอต่อศาลก็ได้ครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม ผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดรกิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับขอกล่าวกับท่านว่านะครับผมหากท่านไม่รับความเป็นธรรมนะครับแล้วยากจนทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดรกิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ